น้ำลายไหล สักทีเถอะมึง
อีตุ่น
เอาอีนี่เว้ย อะไร
มึงทำอะไรเว้ยเฮ้ย ทำไมมึงกินซกมกซก มึงอะไร มึงกินคาต้น
มึงไม่เคยดูคลิปนี้ เขากำลังดังแบบนี้
อะไร กินคาต้นนะ กินมะม่วงคาต้น
กำลังดัง กูอยากดัง ไม่อยากดังเนี่ย
เออ กูอยากดัง เขาทำไงนะ เขากิน อุ้ย กูเห็นในคลิปเขากินอย่างนี้นี่ที่ตุ่น กูกินดัง <laughs> กูจะได้ดัง
อ้าว มึงเป็นผู้หญิงเลยนะ
ลืมไป กูเป็นผู้ดี กูกินไม่ได้ <laughs> มึงกินไปเลยก็ ไม่
Oh my God.
ฮะ เออ ไม่เคยขอกินดาบอะไรไม่เคย กูกินดาบทางนี้ต้องไปตุ่น กูกินดาบเพื่อจะดัง แล้วก็นะ อื้อหือ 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 อื้อหือ
ยังอร่อยมึง
อื้อหือ ดูคลิปฉันนะเด้อ เห็นก็ดูเป็นล้านวิวเลย ฉันขอสักคลิปเด้อ
มึงขอสักคลิปเด้อแกเด้อ สงสารฉันเถอะ ฉันอุตส่าห์แต่งตัว ฉันอุตส่าห์ลงทุนกินมะม่วงคาต้น เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
จบ